สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปล้องปลายนะคะกะช่วงนี้นะคะกะยากๆอยู่นะคะ พี่น้องก็ตามภาพเลยค่ะ อันนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอลของเด็กน้อยนะคะ คือกีตาร์ต้องพาเด็กไปแข่งฟุตบอลนำเด้อจ้าหลายคนที่มาเที่ยวเกาะแล้วทักทายมาซื้อมะเขือนะคะอย่าว่าแม่ค้าหยิ่งเด้อค่ะ คือต้องทักมาก่อน1อาทิตย์เด้อผักมันก็ไม่ได้สต็อกไว้เหมือนในร้านนะคะ คือเราเก็บสดๆจากฟาร์มนะจ๊ะ แล้วก็อีกนัยหนึ่งนะคะ อยากบอกว่าให้จองมาก่อน1อาทิตย์นะคะ เพราะว่าแม่ค้าผีเข้าผีออกนะคะ ก็ดูสภาพค่ะ ไปนำเด็กน้อยนะคะ คือต้องพาเด็กไปเรียนพิเศษทุกที่เลยค่ะ พี่น้องก็เข้าใจกันด้วยเด้อจ้ารักและเคารพทุกคนนะคะเคารพซึ่งกันและกันนะคะ คนไทยไปมาหาสู่เมืองนอกค่ะ ที่นี่เตเนริเฟ่ประเทศสเปนเด้อพี่น้องป้องปาย ฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้า
วิกเตอร์ วิกเตอร์มานี่มานี่แป๊บเดียว มานี่อู้ชนะกี่ศูนย์วันนี้
Привет. Ну дай обниму тебя.
กอดกอดอันน่ะ เอากอดปูกอดปูเอาชนะแล้วค่ะ
ทำคนพัวจะทำเร็วๆไปนี้
โล เก่งมากไปเร็ว อามา โอ้ยเก่งมากไป ดีค่ะ เฝ้านะคะ เฝ้ารอรับวิกเตอร์นะคะ กับออสการ์นะคะนี่ดู ไปกอดพี่ด้วยนะ เวลาพี่เดินมา เวลาเดินมาปล่อยตัวเหมือนซูเปอร์สตาร์เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไปไปไปหาวิกเตอร์ ไปกอดจูจูวิกเตอร์ ไป เอา <laughs> กอดกอดกันกอดกัน เอออุ้ยเก่งมาก สวัสดีครับหรือยังนี่
สวัสดีครับ
วันนี้ชนะไหม
ใช่
โอ้ยไปไปไปอาบน้ำ ปัดเอาวิกเตอร์สวัสดีครับ กินส้มตำไปเร็ว
สวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไรคะ แข่งบอลเสร็จแล้ว ถุงมือเอาออกลูกกินส้มตำเนาะ นี่อุ้ยอร่อยไหมชิมสิ ชิมส้มตำสิ ชิมส้มตำให้มาม่าดู อันนี้เป็นส้มตำเด็ก ตอนนี้หมอบอกว่า วิกเตอร์ต้องรีบกินส้มตำ เพราะว่าจะได้รักษาโรค ท้องแก๊สในแก๊สมีท้องต้องกินส้มตำนะคะ
Alejandro, mira. Alejandro.
<laughs>
Alejandro.
มันเป็นยังไงส้มตำมาม่าตำให้ เผ็ด เผ็ดที่ไหนล่ะไม่ได้ใส่พริก ไม่ได้ใส่พริกลูกนี่ กระแสบนี่ใช่ไหมโอ้โหไก่
มะละกอก็ดี
เอากระสวัสดีครับไปเร็ว หน้าเปื่อยหมดเลยอ่ะ ไม่สบาย สวัสดีหรือทำอะไรนะ เอากินข้าวคำใหญ่ ๆ ให้ดูสิ
Alejandro, este es Mbappé, Alejandro.
ลม เออ วันนี้วันหยุด
Alejandro, mira.
เอ้า
Alejandro.
วุ่นวายโอเค ค่ะเดี๋ยวผู้ใหญ่สิตำบักหุ่งก่อนนะจ๊ะ
Este es Mbappé y Ronaldo. Alejandro.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะคะ ค่ะมื้อนี้กะสิมาห่อเกี๊ยวกับสาวๆนะคะ วันนี้สาวๆมาเยี่ยมบ้านเนี่ยค่ะ ตัวตึงต่างๆมารวมตัวกัน <laughs> นะคะนี่มื้อนี้มีอาหารหยังแน่ๆวะส้มบักหุ่งเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งอาหารก่อนนะคะมีตำส้มบักหุ่งนะคะนี่ตำส้มบักหุ่งพันดี <laughs> รุ่นนี้ไม่มีพาสเจอไรส์นะคะ กับไอแบคทีเรียไม่กล้าทำงานค่ะ วันนี้วันหยุด <laughs> ผัดหมี่ข้าวเหนียวเออเปิดเบิ่งข้าวเหนียวอุ้ยอันนี้เป็นไฮไลท์เลยค่ะนี่ นี่กุ้งแช่น้ำปลาเสียนมันจะใส่ปะกุ้งแช่น้ำปลานะคะ นี่ นี่แล้วก็สิห่อเกี๊ยวนะคะ นี่ใส่ละเกี๊ยว นี่ เกี๊ยวนะคะสิห่อหนึ่งให้เด็กน้อยกินนะคะ นี่ มาได้จ้ากินเกี๊ยวนำกันนะคะ นี่สิห่อเรื่อยๆเด้อจ้า ปาดวิธีห่อเกี๊ยวนะคะ นี่ วิธีห่อเกี๊ยวสูตรเมืองนอกเด้อพี่น้องป้องปายนี่มาเบิ่งเด้อจ้า
เขาก็ทิ้งไง
ปาดนิ้วมือคืองามแท้นี่จำไม่ได้นะนิ้วมือใครเป็นนิ้วมือใคร <laughs> นี่ค่ะอ้าวจับจีบนะคะ นี่ เออทำโอ้ยเห็นแต่ครั้งนี้มันชัดกว่าคือใส่ร้ายเป็นตะจุเซ็ตอุดใจเลย
เพราะมัน
เปิดร้านเกี๊ยวที่ไหนนี่จะไปอุดหนุนนี่
เช็คจุใจ แล้วก็
ลงทุนกับหมูเยอะมากเลยนี่ <laughs> เอออ้วนประดับเอา อืม อืม อืมอ้วนอุ้ยสวยเอาวาง อุ่นมากงามเลยนะคะ เดี๋ยวไปหนึ่งเราจะเบิ่งจังหวากันใหม่นะคะ มันสิเป็นเกี่ยววอ <laughs> นี่ไอ้ยังนี่ ใส่กรอกตัวนี้ อันนี้เป็นแผ่นนะคะ แผ่นเกี๊ยวเมดนะคะ พี่น้องนี่พากันมาใส่แผ่นอันนี้ห่อเด้อบาน แผ่นอีหยังก่อ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
แผ่นเกี๊ยวห่อเกี๊ยวอัน
แผ่นปอเปี๊ยะสด
ปอเปี๊ยะสดเออนี่
ปอเปี๊ยะสดใช่ปอเปี๊ยะสด
นี่
คือแช่น้ำปกติมันกินได้แล้ว
ประยุกต์ใส่เอานะคะ นี่
อืม
เออ เราอยู่เมืองนอกนะเราอย่าไป
แต่เราทอดได้หรือเราก็ไปทำได้
เอาไปตองกล้วยมาห่อไป
เออ
ตามเทรนไม่ได้ก็ต้องเอาอีกอย่างนี่เอาเนี่ยบ่เห็น
เอาไปตอง
อุ้ยพี่เตี๋ยว
เออ ให้เป็นแล้ว
เออ มันจะไม่ติดหรออ๋อนี่นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวห่อให้เบิ่งนะคะ
เออก็ห่อเหมือนนั่นแหละทำไงอ่ะมันก็เป็นอย่างเงี้ยเพราะมันไม่สุกถ้าความจริงมันเป็นผักเราก็กินได้แล้วใช่ไหม
เออ ใส่แบบอวบๆไหมจะหน่อยเลยจะคำใหญ่
อืมเพราะว่า อืม ป๊า
เอาขึ้นไม่ได้นะคะ มองไม่เห็น
ด โอ้บจะเสร็จเร็วหน่อย
เบิ่ง ป้าดอีหยังเนาะบ่ะมันค่อยเสร็จเร็วไงพี่เตี๋ยว เฮ็ดจังไดเนาะบันขอบมันนี่
ขอบก็พับ
ประยุกต์เอา พับแม่นบ่
พับคือปอเปี๊ยะ
แม่ใหญ่คือพับเด้
ครับป้า
อพับเก็บขอบ
ดอีหยังเนาะบัดนี้ ได้กินบ่เนาะมื้อนี้
อืม
เอเละแล้วเนาะบัด
เอเลโอโล
มาคืออันนี้ ห่อออกมาคืออีหยังเนาะบัด
คือหนอนด่วงนะ
กินบอกให้ลูกกินอร่อย
เฮ็ดจะสีต่ออีก
เจ้าของ
เฮ็ดจังไดล่ะมัน
เออเอาแบบนั้นแหละ
มันพับไม่ทันเฮ็ดจะสีพับเน็บไปคือใบตองเลยนี่ได้อยู่นี่เห็นบ่นี่
โอเคได้อยู่
เอาไปให้เอามือพี่แจ้วไป จะใส่ประโยชน์มือเรานะ นี่โอ้ยคุณ
ได้อยู่แล้วมันก็จะเป็น
ถ้าสิบ่หัวเราะ พวกมันนี่กินวัตถุอย่าง เอาประยุกต์ใส่เหรอ นั่นล่ะเอาถาเบิ่งยามมันสุกเด้อบัดพี่น้องปงปลายนี่ นี่ ใส่มันนั่นล่ะถาเบิ่งยามมันสุก
หมูมันสุกช้าหน่อย
เป็นตาแสบนะคะนี่เอาใส่จับใส่เบิ่ง ครับนี่โอ้คือเป็นตาแสบเนี่ยเอา หลายสไตล์นะคะนี่ ปวด อุดมสมบูรณ์ข้าวน้ำซ้ำปลา <laughs> กินทั้งวัน นี่นะคะนี่คุณทาเบิ้ง ทาติดตามยามาสุอีกจักรอบเนาะ โอเค
ก็18
คือเป็นตาแสบเดี๋ยวเอาไปซิมนะคะนี่ ตาแสบนะคะ ขายของด้วยนะคะนี่ ต้องขายของ
16โอเค
ขอบคุณครับ เอาขายของเอาขายให้ป้าแจ๋วด้วยป้าแจ๋วจะซื้อเยอะนั่น กี่อันครับ
กี่อันครับ
ถ้าพูดไม่พอใครอยากซื้อของจะแสบนี่ออก นั่นล่ะคุณเด็กเดือนเที่ยงคืนก็ยังกินอยู่ จำลงไปลาดน้ำจิ้มนี่อู้ ไปปุ่น เอาเผ็ดๆนั่นแหละเผ็ดๆนะคะ ผักใส่ผัก มาเด้อจานนี้นี่กินนี่จะแซ่บค่ะ นะคะ นี่นะคะนี่ซิมก่อนนะจ้านี่ป๊าดเดี่ยว ดีเฮ็ดเองแซ่บเอง พี่เจ๋วห่อสวยเนาะนี่ อร่อยอร่อย อร่อยนะคะ เฮียทิม นะคะ
น้ำจิ้มแซ่บเลย มันเข้ากันเนาะหวาน
ค่ะขอบคุณที่มารับชมรับฟังนะคะนี่ก็กินก่อนสิว่าท่าน จะไปเฮ็ดแนวอื่นกันนะคะเดี๋ยวมือไม้อัปเดตใหม่นะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ